สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ โหนกระแสวันนี้นะครับกับ แปด เดือน แปด นะครับเชื่อว่าหลายคนนะครับไปทำบุญกันนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยได้มีการทำนายทายทักนะครับว่าเป็นวันที่ แปด เดือน แปด จะเป็นวันมหาโชคไปทำบุญนะครับไปบริจาคเงินรวมถึงนะฮะถ้าคุณเนี่ยนะฮะมีการเสริมตัวเลขเลขแปดเข้าไปในโลกของโซเชียลของคุณไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Instagram อะไรก็ตามแต่หรือใน Facebook อาจจะส่งเสริมดวงคุณได้ เรื่องราวเหล่านี้นะฮะถูกแชร์ไปในโลกกว้างนะฮะของโซเชียลเป็นหลายล้านวิวคุณผู้ชมครับวันนี้เราจะมาคุยกับต้นตอทั้งสองคนเลยนะฮะที่มีคนแชร์เยอะที่สุดนะครับท่านแรกนะครับสินแสเป็นหนึ่งวงภูดรนะครับผู้เชี่ยวชาญศาสตร์ลายเซ็นและตัวเลขนะครับส่วนอีกท่านหนึ่งนะคุณแมนการินนะครับนักออกแบบตัวเลขครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คือต้องบอกอย่างนี้นะฮะต้องขอบคุณมากๆที่ทั้งสองท่านมาร่วมรายการกับเรานะครับ เรื่องราวของแปดเดือนแปดเนี่ยนะฮะถูกแชร์ไปในโลกออนไลน์เนี่ยเยอะมากๆเป็นล้านๆแบบโอ้โหเป็นสิบล้านได้มั้งนะฮะ เท่าที่ดูเนี่ยแน่นอนมีของอาจารย์
ค่ะ
รวมถึงของคุณแมนด้วยสองคนนี้เลยที่เป็นหลักๆเลยนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตคุยอาจารย์ก่อน
ก็มีครับครับผม
ค่ะ
นะฮะแปดเดือนแปดคืออะไรตำราคืออะไรมาจากไหนทำไมอยู่ดีโผล่มาได้ยังไง
จริงๆต้องบอกแปดเดือนแปดเนี่ยเลขแปดคือเลข infinity เป็นเลขแห่งการเงินนะคะ
อืม ครับ
ตกด้วยเดือนแปดก็คือเดือนแปดเนี่ยเป็นเดือนแปดที่เสริมกับเลขแปดในวันที่นะคะและปีคือปีระกาคือปีนี้ปีระกาเนี่ยเปรียบเสมือนความขยันจริงๆปีนี้คือไก่ปากทองตามศาสตร์ตำราคือการหาเงินหาทองความขยันต่างๆเมื่อมารวมในวันนี้วันที่แปดเดือนแปดปีระกาเนี่ยจะเป็นปีที่ถ้าเกิดเสริมเรื่องบุญเนี่ยจะทำให้สิ่งต่างๆเนี่ยดีขึ้น
อืม อ
นะคะให้สิ่งต่างๆดีขึ้นสิ่งต่างๆมีทิศทางที่ดีขึ้นได้แบบเจอทางออกที่ดีขึ้นดีกว่า
ื ม อ่า โอเคงั้นต้องบอกคุณผู้ชมด้วยนะครับว่าเรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะถ้าชมแล้วต้องใช้วิจารณญาณในการชมด้วยถูกไหมฮะแต่แน่ๆนะฮะสำหรับคนที่เชื่อนะคุณผู้ชมครับตอนนี้มันเหลือเวลาอีกแค่สองชั่วโมงครึ่งสามชั่วโมงครึ่งเท่านั้นเอง
ค่ะถูกค่ะ ค่ะ
แล้วยังไงอาจารย์อาจารย์กำหนดว่าต้องทำบุญของอาจารย์ทำบุญยังไงอ่ะเอางี้ก่อน
จริงๆต้องบอกนี้ค่ะในหลักเกณฑ์ในการทำบุญเนี่ยง่ายๆเลยนะคะก็คือเราจะเห็นตู้รับบริจาคเนี่ยทุกจุดในประเทศไทยคือทำได้หมดนะคะที่เป็นตู้เล็กตู้ใหญ่น้องหมาน้องแมวคนชราคนเดือดร้อนทั้งหมดเสร็จสับหยอดไปเลยค่ะเหรียญบาท แปดเหรียญหรือโทษทีเหรียญแปดเหรียญไม่ได้ระบุจำนวนนะเป็นเหรียญแปดเหรียญ
คือไม่จำเป็นต้องเป็นแปดบาทอาจจะเป็นเหรียญสิบบาทแปดเหรียญก็ได้
ไม่จำเป็นค่ะ ได้หมดค่ะแปดเหรียญนะคะหยอดลงไปเลยค่ะเพื่อการเสริมสิ่งต่างๆและถือว่าเป็นการเสริมที่ดีด้วย
แบงค์แปดใบได้ไหม
ไม่ได้ค่ะเป็นเหรียญค่ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะ
ก็แบงค์ก็แปดใบก็แปดจำเป็นด้วยเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ต้องเป็นเหรียญค่ะเรื่องของเหรียญเนี่ยต้องบอกเนี่ยตามศาสตร์จีนโดยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเรียกเหรียญจีนทุกอย่างขึ้นต้นด้วยคำว่าเหรียญคือความเป็นมงคลมันเป็นโลหะมันเป็นเหรียญถือว่าดี
อืม
นะคะเราไม่ได้นับมูลค่าไงแต่เรานับจากสิ่งที่เราบริจาคเป็นเหรียญดีที่สุดจบ
อืมเกี่ยวข้องกับเมื่อคืนนี้นะฮะที่มีเรื่องราวของจันทรุปราคา
ค่ะ ค่ะไม่เกี่ยวค่ะต้องบอกคนละคนละศาสตร์กันคนละรูปแบบกัน
ฮะ
นะคะของอาจารย์เองจากที่คำนวณมาทั้งหมดเนี่ยจริงๆหลายคนคงมีคำถามว่าอาจารย์คะแล้วปีหน้าเนี่ยมันแปดเดือนแปดมันอีกหรือเปล่าไม่มีแล้วนะเพราะต้องรออีกรอบหนึ่งของปีระกาต่อ
ทำไมอ่ะคือทำไมก็แปดเดือนแปดมันก็มีทุกปีอยู่แล้ว
แต่การเชื่อมโยงมาเจอปีระกามันไม่มีแล้วไงเพราะปีระกาเป็นปีนักษัตรที่มีความขยันนะคะเป็นปีนักษัตรที่จะมีเสริมสิ่งต่างๆนั้นวันที่แปดเดือนแปดปีระกาเป็นหลักที่มันถูกต้องที่สุดนั้นต้องรออีกรอบถึงปีระกาถึงจะใช้ได้
เป็นอย่างนี้ไหมคุณแมน
ของผมนี่เอ่อถ้าเป็นแปดเดือนแปดปั๊บเนี่ยก็สามารถที่จะเสริมเพิ่มได้
อันนี้เป็นการเสริม
ใช่ครับผมประมาณนั้น
ถูกไหมฮะเป็นการเสริมในโซเชียล
ใช่ครับ
อ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาคุยกับทางคุณแมนเอาทางฝั่งนี้ให้จบ
ได้ครับ
ค่ะ
ก่อนนะฮะอาจารย์ครับแล้วในกรณีวันนี้เนี่ยสิ่งที่อาจารย์แชร์ไปอาจารย์รู้ไหมว่ามันเกิดความวุ่นวาย
ไม่วุ่นวายนะ
แล้วฮะเขาบอกโอ้โหคุณไปต่อเซเว่นเนี่ย
โอเคโอเค
ต่อคิวยาวไปเพื่ออะไรรู้ไหมเพื่อจะหยอดเงินแปดเหรียญในตู้บริจาค
ค่ะ
โอ้
ที่วัดเนี่ยเขาจะไปกราบไหว้พระกันคนไปต่อคิวยาวกันแบบโอ้โหเพื่อจะไปหยอดเหรียญแปดเหรียญในตู้บริจาค
ค่ะ
อันเนี้ยยังไงอ่ะ
จริงๆต้องบอกนี้เราต้องขอบคุณทุกคนก่อนเพราะมันเป็นการกุศลครั้งยิ่งใหญ่ที่คนได้ร่วมกันสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นเซเว่นหรือสิ่งต่างเพราะทุกที่เนี่ยเขาเอื้ออำนวยในการที่ต้องไปหยอดอยู่แล้วอาจารย์เชื่อว่าคงไม่ได้เป็นเป็นความลำบากของหน้าที่นั้นๆ
ครับ
ถูกไหมฮะแต่มันเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกคนได้เห็นว่าเออนี่คือการทำบุญครั้งยิ่งใหญ่การทำบุญครั้งสำครั้งสำคัญ
อืม
พี่หนุ่มเคยสังเกตเวลาเราไปในแต่ละที่เนี่ยกล่องนี้น่าสงสารมากนะ
อืม
ถูกไหมไปไว้ในแต่ละที่เนี่ยคนแทบจะมองไม่เห็นเลยแต่โอกาสวันที่แปดเดือนแปดในครั้งเนี่ยมันเป็นการสร้างปรากฏการณ์ให้ทุกคนได้ร่วมกันทำสิ่งต่างๆ
แต่เมื่อกี้ผมย้อนกลับมาหน่อยทำไมอาจารย์ถึงต้องบอกว่ามันได้เฉพาะปีนี้เท่านั้นถ้าไม่งั้นคุณต้องรอไปอีกนู่นสิบสองปีสามปีเลยนะ
คือแบบนี้ค่ะการคำนวณสิ่งต่างๆเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันไม่ได้มาง่ายๆเพราะถ้าเกิดมาง่ายเนี่ยมันคงไม่มีมันคงไม่มีคำว่าไม่มีคำว่าจังหวะที่ลงตัวไม่มีดวงดาวที่โคจรมาไม่มีสิ่งต่างๆมามันเป็นดวงดาวหรือการคำนวณที่มันตรงเวลาของมันพอดี
อืมก็เลยคิดว่า มันต้องเฉพาะจริงๆในในในวันนี้
ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะ ในวันนี้เท่านั้นจนถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบแปดนาที
แต่ตอนนี้มันสองทุ่มครึ่งกว่าแล้วเนี่ยทำยังไง
โอเคแต่ต้องแต่ต้องบอกเผื่อแบบนี้ค่ะ
ฮะ
ในกรณีที่คนทำหลังจาก สิบแปดนาฬิกาสิบแปดนาที
อ่ะตอนนี้เขาดูอยู่ตอนนี้เนี่ยดูอยู่ตอนนี้จะทำ
นะคะโอเค ทำไปถึงจนเที่ยงคืนเพราะมันจะเป็นวันใหม่ก็คือตีหนึ่งถูกไหมฮะ
ถ้าตีหนึ่งจบเลย
ทำไปถึงเที่ยงคืนเนี่ย
ที่เลยที่คือจบเลย
ต้องจบเลยค่ะเพราะนับเป็นวันใหม่
อ่า
งงไหมไม่งงนะโอเคหลังจาก สิบแปดนาฬิกาสิบแปดนาทีถามว่าทำได้ทำได้ค่ะแล้วทำได้ตลอดไปเลยแต่หมายความว่าวันนี้มันเป็นวันสำคัญที่อาจจะอาจจะได้สักแปดสิบเอ่อแปดเอ่อจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ทำพอทำถัดจากวันอาจจะเหลือสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ได้เหมือนกัน
แต่ก็ได้อยู่
ถูกต้องค่ะยังได้อยู่
สำหรับใครที่ยังไม่ไม่ได้ไปหยอดตอนนี้เออขอโทษไม่ได้ไปหยอดทั้งวันที่ผ่านมาตอนนี้ไปหยอดก็ยัง
ถูกต้องค่ะ ได้หมดค่ะได้หมด
แต่ถ้าเกิดเที่ยงคืนเป้งเที่ยงคืนหนึ่งนาทีโทรกลับบ้านจบเลย
ถูกต้องค่ะมันมันหมดเวลาในช่วงที่มันเป็นตรงกับศาสตร์มันหมดตรงนั้น
อืม
แต่ถ้าเกิดทำต่อไปทำทำได้หมดทุกวันไม่มีปัญหา
ผมถามอย่างนี้
ค่ะ
แปดเดือนแปดว่าเด็ดแล้ว
ค่ะ
ถ้าเดือนต่อไปเนี่ยนะฮะเก้าเดือนเก้าล่ะ
อ๋อมันปามาคน
เลขเก้านี่มงคลกับแปดอีกอ่ะ
แบบนี้ค่ะจริงๆแล้วต้องบอกว่าด้วยแปดเดือนแปดปีระกามีความพิเศษในศาสตร์ที่มันต่อและมันเรียงกันเก้าเดือนเก้าเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในโปรแกรมหรือไม่ได้ไปอยู่ในศาสตร์ที่อาจารย์ถูกการคำนวณมานั้นในในหนึ่งปีเนี่ยนะฮะจะมีแค่วันไม่กี่วันที่มันเป็นฤกษ์อ่ะนั้นเก้าเดือนเก้าไม่มันมันหลุดอ่ามันหลุดเรียกมันมันหลุดศาสตร์ไปแล้วอ่ะมันใช้ไม่ได้
แต่ไม่ใช่ว่าพอ เดือนหน้าปุ๊บเก้าเดือนเก้ามาแชร์กันอีกแล้วไม่มีนะ
ไม่มีค่ะนั่นคงจะเป็นอาจารย์อาจารย์สองอาจารย์สามแล้วค่ะ
คนอื่น ไม่ใช่เป็นหนึ่ง
ไม่ใช่เป็นหนึ่งละ
อาจจะเป็นสองเป็นสาม
ใช่ค่ะอาจจะเป็นคนนั้นไปแล้วค่ะ
อาจจะเป็นอย่างนั้นแต่ที่แน่ๆนะวันนี้เนี่ยก็ยังสามารถที่จะไปหยอด
ใช่ค่ะ ทำได้
นะฮะแล้วในกรณีที่วันนี้ได้ยินไหมฮะที่ธนาคารออมสินเขาเกิดความวุ่นวาย
ค่ะ ค่ะเห็นค่ะได้ยินค่ะ
ฮะเขาบอกว่าโอ้โหมีคนเอาบัตรประชาชนที่ลงท้ายด้วยเลขแปดไปรับเงิน
อันนั้นคนละเรื่องนะต้องเคลียร์ให้ทุกคนได้เข้าใจจริงๆไม่มี
เขาบอกว่าเนี่ยมาจากอาจารย์เป็นหนึ่ง ลง
ไม่มีเลยฉันดูทุกอันไม่มีเขียนเลยนะคุณหนุ่มขากลับเลยนะเดี๋ยวนะ
เลยยังไงอะยังไงต่อ
คือแบบนี้จริงๆแล้วเนี่ยคือในศาสตร์ของอาจารย์มันไม่เกี่ยวกับเรื่องบัตรประชาชนมันออกชัดเจนว่าเป็นการไปหยอดทำบุญในตู้ต่าง
ไม่เข้าใจว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับอาจารย์เรื่องของประชาชนแต่มันมาต้นตอเนี่ยมาจากสองขั้นนี้แหละคือแปดเดือนแปดเป็นวันดี
ๆค่ะ อ๋อมีการมีการให้แมนด้วยดีค่ะรับไปครึ่งหนึ่ง
เออตอนเนี้ย
เอาไม่เป็นไรครับไม่เกี่ยว
เออคือแปดเดือนแปดเป็นวันดีเขาก็เลยเหมือนกับเอา
ใช่ใช่สุดท้ายเนี่ยต่อให้เป็นวันอื่นมิจฉาชีพมันทำได้ทุกวัน
อืม
นะคะคราวนี้ไอ้แปดเดือนแปดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เขาทำในส่วนของเขาไม่เกี่ยวกับเรา
ไม่เกี่ยวกัน
ไม่เกี่ยวกันค่ะ
แต่เรายืนยันว่าแปดเดือนแปดในมุมของเราเป็นวันที่ดีจริงๆสำหรับปีนี้
เป็นวัน อ่าเป็นวันที่ดีสำหรับปีนี้ค่ะ
อืมยืนยันว่าเป็นวันที่ดีเพราะแปดเดือนแปดและตรงกับปีรากา
ปีรากาใช่ถูกต้องค่ะ
ถูกไหมฮะปีรากานี่เอ่อ หมายถึงว่าวันที่แปดเนี่ยมันเหมือนงู
วันที่แปดเนี่ยการเลื้อยของแปดโดยส่วนใหญ่เปรียบเสมือนมังกรหรืองู
มังกรหรืองู
นะคะ
และปีนี้เป็นปีระกา
ปีราการากาก็คือตัวไก่ถูกไหมฮะเขาบอกไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่ต่างคนต่างเห็นซึ่งกันและกันปีนี้เห็นพ้องต้องกันว่ามีแต่ความร่ำรวย
อืม
นี่คือนี่คือหลักของการเกณฑ์ในการทำนายหรือการคำนวณทั้งหมด
เพราะฉะนั้นก็คือจะมีเฉพาะแค่แปดเดือนแปดในปีระกานี้เท่านั้นที่จะต้องทำบุญถูกไหมครับ
ถูกต้องค่ะเท่านั้นเอง ถูกต้อง
โอเคนี่คือในมุมของอาจารย์เป็นหนึ่งนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ามาฟังของคุณแมนเหมือนกันอันนี้ก็ถูกแชร์ไปเยอะเหมือนกันนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
ฮะว่าต้องมีการเสริมเติมแต่งเข้าไปในไลน์ของคุณ
ครับ
นะฮะมีตัวเลขแปดชิดกับสอง แปดชิดกับสาม แปดชิดกับห้า เก้าเลยก็แล้วแต่
อ่าครับผม
จะส่งผลให้ชีวิตดีขึ้นอันนี้คือคุณไปคำนวณจากตัวเลขที่คุณเป็นนักออกแบบมาแล้วเหรอ
ใช่แล้วครับ จริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องของตัวเลขนั่นแหละครับนะครับจริงๆตัวเลขอยู่รอบตัวนะครับก็ถ้าเกิดอยู่กับเวลาก็จะเป็นความหมายหนึ่งอยู่กับเบอร์โทรศัพท์ก็เป็นอีกความหมายหนึ่งนะครับเราก็เลยหยิบในเรื่องของคอนเทนต์ตัวเลขตรงนี้มาเสริมให้กับโซเชียลที่ทุกคนติดกันอยู่นะตอนนี้ก็คือเรื่องของ
อ่า ฮะ
ไลน์
โอเค
ซึ่งพอแชร์ไปปุ๊บคนก็สนใจกันแล้วก็เปลี่ยนกันวันนี้ทั้งวันเลย
อ่ะงั้นเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาดูว่าเขาเปลี่ยนกันยังไงนะครับแต่คุณคิดว่าแปดเดือนแปดในปีนี้มีผลที่ดี
ครับผม ก็ดีครับผม
หรือแปดเดือนแปดปีหน้าก็ได้
ก็ได้ครับจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของการหา wellness point การหาจุดเวลาที่ดีที่สุดในเรื่องนี้เป็นส่วนหนึ่งของ time design
เก้าเดือนเก้า
ก็ได้ครับก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเป็นอีกคอนเทนต์หนึ่งอีกเรื่องที่พูดครับผม
อ่ะโอเคนะครับงั้นพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ามาฟังเรื่องนี้คุณแมนด้วยครับ เอาละครับกลับมาสู่รายการโหนกระแสนะครับยังอยู่กับแปดเดือนแปดอยู่นะฮะเมื่อกี้ทางอาจารย์เป็นหนึ่งบอกไปแล้วนะครับว่าตำราที่ได้มามาจากที่
ตำราคือแบบนี้ค่ะจากการคำนวณและเก็บสถิติมาค่ะ
โอเคนะฮะจากสถิติที่อาจารย์เนี่ยได้มีการเก็บแล้วก็ศึกษามานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้อาจารย์บอกแล้วนะครับว่ายังมีเวลาอีก
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
สองถึงสาม ชั่วโมงเนี่ยแหละ
ค่ะ
นะฮะก็กรุณาไปหยอดเหรียญในตู้ซะ
ค่ะ
นะครับแปดเหรียญเป็นเหรียญสิบก็ได้คือเหรียญสิบหนึ่งเหรียญเหรียญบาทหนึ่งเหรียญอะไรก็ได้ถูกไหม
อะไรก็ได้ค่ะขอให้เป็นจำนวนเหรียญให้ครบแปดเหรียญ
แต่แบงค์ไม่ได้
แบงค์ไม่ได้
นะเอาเป็นเหรียญแปดเหรียญไปหยอดแม่ไปหยอดมายัง
ใช่ค่ะ
เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยหยอดจริงๆด้วย
ใช่ครับจริงๆจริง
ผมก็ไปมาแล้ว
ตามอาจารย์อยู่ตลอด
นะฮะหยอดแล้วเหมือนกันนะครับมาถึงคุณแมนบ้าง
ครับผม ครับ
ของคุณนี่ก็ถูกแชร์ไปในโลกโซเชียลเยอะเหมือนกัน
ครับผม
เรื่องราวของเลขแปดติดเลขสองเลขแล้วก็ให้ไปเปลี่ยนในไลน์
ครับผม
คืออะไรฮะอันนี้
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของตัวเลขครับอยู่รอบตัวแล้วก็ เอ่อเรื่องของการเปลี่ยนเบอร์เนี่ยผมว่ามาเป็นเรื่องที่หลายๆคนมองว่ายุ่งยากและทุกวันนี้เนี่ยเรื่องของโซเชียลก็เข้ามามีบทบาทพอดีเห็นว่ามันเป็นช่วงวันที่แปดเดือนแปดซึ่งปีหนึ่งเนี่ยมีครั้งหนึ่ง
ฮะ
ก็เลยหยิบคอนเทนต์เลขแปดเนี่ยเข้ามาเล่นนะครับว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีการตั้งชื่อไลน์ใหม่โดยเอาเรื่องของตัวเลขเนี่ยเข้าไปเพิ่มก็สามารถส่งเสริมพลังงานด้านบวกในเรื่องของสิ่งที่ต้องการได้เช่นกัน
คือเรื่องพลังงานนะ
ใช่ครับผม
อ่ะทีนี้วิธีการทำคือเราต้องทำยังไงฮะ
วิธีการไม่ยากเลยครับมันเป็นสิ่งที่ง่ายที่สุดครับเพราะว่าทุกวันนี้ทุกคนเนี่ยมีโทรศัพท์อยู่แล้วและทุกคนเนี่ยเล่นไลน์เราก็แค่เพิ่มตัวเลขเข้าไปโดยมีเลขแปดเนี่ยเป็นองค์ประกอบสำคัญ
ฮะ อืม อืม
และก็เสริมด้วยเลขอื่นๆที่มีความหมายแตกต่างกันไป
อ่ะ ผมขออนุญาตให้ผู้ชมดูก่อนนะฮะถ้าเกิดว่าใครตอนนี้ชมรายการอยู่นะครับก็คือตอนนี้ยังทำทันอยู่ใช่ไหมฮะ
ครับผม ทันครับสามารถทำได้ตลอดพรุ่งนี้ก็ได้มะรืนนี้ก็ได้แต่แค่ว่าวันนี้เป็นวันที่ดีนะครับมันเหมือนเป็น
อ่า
จุดเวลาที่ดีที่สุดเราสามารถเริ่มในวันนี้ถูกต้องครับ
คือแปดถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นเข้าไปเนี่ยนะฮะคือคุณสามารถเข้าไปโทรศัพท์นะครับแล้วก็เข้าไปเนี่ยนะฮะไปที่โปรไฟล์ของคุณมันจะมีเขียนนี้ว่าชื่อคุณผู้ชม
ครับผม
นะฮะถูกไหมฮะคุณแมนบอกตรงนี้นะเป็นชื่ออย่างผมนี่เป็นชื่อกรรชัยอยู่ผมก็แตะเข้าไปปุ๊บ
ใช่ครับชื่อ อ่า ถูกต้องครับ
มีกรรชัยผมแค่แตะแล้วก็เติมแปดแปดเข้าไป
ครับถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นโทรศัพท์ที่เป็น
ถูกไหมฮะ
iPhone นะครับเราสามารถใช้ไอคอนหรืออีโมจิที่มันเป็นตัวเลขสวยๆได้ก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดแล้วหยิบมาใส่ต่อท้ายได้เหมือนกัน
อ่า ครับผมทีนี้เนี่ยนะฮะคือของคุณเนี่ยที่ลงไว้เนี่ยนะครับเมื่อกี้บอกว่าถ้าแปดติดกับสองนี่ยังหมายความว่าไงฮะ
นะครับ ครับ หมายถึงว่าแปดกับสองเนี่ยมันเป็นเรื่องของเงินก้อนใหญ่ที่วิ่งเข้ามาง่ายนะครับในเรื่องของการลงทุนด้วยและก็เหมาะกับเรื่องของการปล่อยเงินกู้อะไรประมาณนั้น
อืม คือสมมติผมชื่อผมในไลน์เนี่ยกรรชัยแปดสอง
อ่า ครับผม
ถูกไหมฮะเขียนไปเลยแปดสองแปดตัวเดียวได้ไหม
ครับผม แปดตัวเดียวก็ได้ครับนั่นหมายถึงว่าเป็นความต้องการภาพรวมของตัวเลขเลขแปดหลายๆด้านแต่พอเราเป็นแปดสองปั๊บเนี่ยมันก็จะ specific ลงไปอีกว่าต้องการเน้นเรื่องของการลงทุนเงินก้อนใหญ่ๆ
อืมนะฮะ
นะครับไม่ได้เจาะจงว่าเป็นธุรกิจประเภทไหนแต่จะ
อย่างที่เราขึ้นอยู่หน้าจอ
อ่าครับผม
นี่นะฮะแปดติดกับสองคือสมมติเป็นชื่อผมกรรชัยแปดสองคุณก็ได้เงินก้อนโตพุ่งเข้าหาไม่หยุดหย่อน
ครับ ถูกต้องครับ
ถูกไหมฮะนี่เป็นในมุมของตัวเลข
ครับผม
และต่อไปนะฮะถ้าเป็นแปดกับสามนะ
อ่าแปดกับสามจะเป็นในเรื่องของเงินที่วิ่งเข้าหาดั่งพายุแล้วก็จะดุเรื่องของเพศด้วยนั่นหมายถึงว่าใครที่พ่อบ้านไม่ค่อยทำการบ้านนะครับสะกิดแล้วสะกิดอีกก็ไม่
อ่าฮะ ดุเซ็ก อ่า
work ก็ลองใช้ธรรมชาติเลขแปดสามเนี่ยแอบใส่ที่ลายของพ่อบ้านให้ก็จะ work ขึ้น
ผมคงต้องใช้อันนี้ท่านหน่อย
<laughs> พี่หนุ่มผมว่าต้องใช้เลขที่ลดลงนะครับ
เหรอครับ
ครับ
นะฮะแปดติดกับสามนะฮะเป็นเงินวิ่งเข้ามาดั่งพายุแถมดุเรื่องเซ็กเด็ดเกินเพลินอารมณ์
<laughs> อ่าครับผม ใช่ครับ อ่า
อันนี้นะฮะของคุณนะต่อไปที่แปดสี่ทำไมไม่มีแปดติดกับสี่
ครับผม เพราะว่าแปดกับสี่เนี่ยนะครับก็สามารถใช้ได้แต่ว่ามันค่อนข้างจะต้องใช้อย่างระมัดระวังจะมีความเหมาะสมกับบางกลุ่มคนเท่านั้นยกตัวอย่างเช่นกลุ่มคนที่เป็นนักพลิกแพลงในเรื่องของการทำแบบในเรื่องของระบบบัญชีหรืออาจจะเป็นในเรื่องของการทำ
ทำไมฮะ อืม
marketing ต่างๆที่เป็น marketer ครับก็สามารถใช้ได้นะครับแต่มันจะมีข้อระวังอยู่หลายจุดเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยไม่ได้หยิบคอนเทนต์ในเรื่องของตัวแปดสี่มาเล่น
อืม ครับ เพราะใช้ต้องระวัง
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะต่อไปแปดห้าแปดติดกับห้าแล้ว
แปดกับห้านะครับเป็นตัวเลขที่เก็บ stat มากับกลุ่มของเพื่อนที่จบโอลิมปิกหมายถึงว่าเป็นเด็กโอลิมปิกหรือเป็นเด็กฉลาดที่มีมันสมองแบบนักคิดเลขกลุ่มนี้จะเป็นเลขของคนที่สามารถแก้ปัญหาได้ดีอย่างสมมติว่าตอนนี้ตัวเองติดปัญหาอยู่รู้สึกว่าอยากแก้ปัญหาใหญ่ๆเนี่ยให้มันผ่านพ้นไปได้ด้วยดี
อืม
เราสามารถหยิบองค์ประกอบแปดกับห้าเนี่ยมาไว้ต่อท้ายชื่อเราได้
ก็คือเป็นสมมติเป็นหนุ่มกรรชัยแปดห้าก็คือใส่ในไลน์ไปใส่ใน
อ่า ใช่ครับ ใช่ครับ
Facebook ใส่อะไรได้ไหม
ได้หมดทุกที่ครับไม่มีปัญหาเลย
แต่ขอให้เป็นแปดห้าคุณสามารถแก้ปัญหาผ่านฉลุยมันสามารถพิสูจน์ให้เราเห็นได้นานนาน
ถูกต้อง ได้ครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่ผมทำเรื่องของตัวเลขมานะครับแล้วก็มี
อ่า
หลายๆคนที่สนใจให้เข้ามาเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์หรือแนะนำตัวมาปรึกษาเรื่องตัวเลขเนี่ยหลายแสนเบอร์หลายแบบเป็นล้านเบอร์เนี่ยทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะได้กลุ่ม
อืมอืม
database ของลูกค้าทุกคนและก็สามารถทำให้เราเห็นว่าเฮ้ยกลุ่มตัวเนี้ยมันมีการแก้ปัญหาเรื่องพวกนี้ได้จริงๆก็เลยหยิบตรงเนี้ยมาเสริมเพิ่มเติมในตัวเลขรอบตัวด้านอื่นแค่นั้นเองครับ
อืม อืม ครับผมอ่าแปดหกแล้วฮะแปดหก
ครับ แปดหกจะเป็นในเรื่องของการเงินที่หาเงินเก่งแต่ต้องระวังเรื่องการใช้เงินเก่งแต่ว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่เหมาะกับคนที่ทำธุรกิจในเรื่องของอาหารเสริมและก็เครื่องสำอางใครทำอยู่สามารถใช้องค์ประกอบเลขพวกนี้ได้ดี
คือใส่ต่อหลังไว้เลยนะฮะชื่อนางกุ๊กไก่ใส่แปดหกตามหลังไป
ใช่ครับ อ่า ครับผม
อย่างนี้นะฮะคือเลขแปดตัวเดียวก็ได้แต่ถ้าใส่แปดหกมันก็จะมีความหมายต่อตามอีก
ประมาณนั้น ก็จะมีความเจาะจงมากขึ้น
อ๋อเป็นเจาะจงลงไปเลย
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะแปดติดกับเจ็ดนะ
ครับผมอันนี้จะเป็นในเรื่องของคนที่ชอบเสี่ยงโชค
อืม
นะครับในเรื่องของการซื้อลอตเตอรี่หรือแบบส่งฝาชิงฉลากรางวัลต่างๆเราสามารถช่วยประกอบเลขพวกนี้ได้นะครับยิ่งช่วงใกล้ที่แบบว่าจะถึงงวดปั๊บเนี่ยนะครับลองเปลี่ยนชื่อลายเป็นเลขประมาณแบบนี้ดูก็จะมีโอกาสที่จะ
ฮะ
ได้รางวัลมากกว่าเลขกลุ่มอื่นแค่นั้นเอง
ครับผมแปดติดกับแปดแปดแปด
ครับผม แต่กับแปดจะเป็น double แปดมันในเรื่องของการลงทุนขนาดใหญ่
อืม
นะครับสามารถหาเงินได้เยอะแล้วก็เลขกลุ่มพวกนี้จะมีความสัมพันธ์กับธุรกิจหลักๆอยู่สามประเภทประเภทแรกจะเป็นในเรื่องของธุรกิจกลางคืนใครที่เปิดร้านอาหารเปิดดึกปิดดึกๆอย่างนั้นนะครับหรืออาจจะเป็นธุรกิจวงการบันเทิงรวมไปถึงธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศสามารถหยิบองค์ประกอบ
ฮะ
double แปดมาใช้ได้ก็ทำให้เงินเนี่ยเฟื่องฟูแบบขจรกระจายได้มากมายครับ
อ่าสุดท้ายแปดเก้า
แต่กับเก้าจะเป็นในเรื่องของสุขภาพได้ด้วยเรื่องของความปลอดภัยในชีวิตได้ด้วยแล้วก็เป็นเรื่องของต่างประเทศใครที่ต้องการจะทำธุรกิจ เอ อี ซี หรือธุรกิจในเอเชียทั้งหมดสามารถใช้องค์ประกอบแปดแปดหรือแปดเก้าจะ work ที่สุดในกลุ่มธรรมชาติแปดทั้งหมด
อืม จำเป็นไหมว่าตัวเลขต้องต้องตัวหน้าต้องเป็นเลขแปด
ไม่จำเป็นครับอาจจะขึ้นต้นด้วยห้าแปดก็ได้และเราสามารถเอาตัวเลขเนี่ยสองกลุ่มมาผสมกันได้ด้วยยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่า เราเองเนี่ยต้องการในเรื่องของเงินลงทุนก้อนใหญ่และกำลังจะ go inter เราสามารถใช้สองแปดแปดหรือสองแปดเก้าผสมเป็นสองก้อนให้มันแบบว่ารวมตัวเป็นก้อนเดียวได้เหมือนกัน
อื
นะครับหรือบางคนอาจจะแบบมีการลงทุนขนาดใหญ่และชอบเสี่ยงโชคสามารถใช้เป็นเจ็ดแปดเก้าผสมกันได้เหมือนกัน
ม อ่าฮะ
ไม่ได้หมายถึงว่าต้องเป็นเลขสองตัวครับ
แต่อย่างเมื่อกี้นี้ถามอาจารย์บอกว่าถ้าปีหน้าเดือนหน้านะฮะเป็นเก้าเดือนเก้าได้
ค่ะ
ครับ
ไหมในมุมของอาจารย์ซึ่งคำนวณจาก หลักของอาจารย์เอง
ถูกต้องค่ะ
ถูกไหมฮะ
คือคือคือถ้าเป็นเก้าเดือนเก้าเนี่ยมันก็ไม่ได้ เพราะจากการคำนวณอย่างที่เราบอกว่าสิ่งที่มันใช่ที่สุดเนี่ยมันกลับกลายมันถูกล็อกไว้แล้วอะแต่ถ้าเกิดมันไปเก้าเดือนเก้า
อืม อืม
สิบเดือนสิบแสดงมันเป็น มันเป็นจับฉ่ายไปแล้วมันคงไม่ได้เป็นวันที่สำคัญที่สุดนะฮะ
อืม อืม
ดังนั้นเนี่ยตัวแปดเดือนแปดในปีระกาถือว่าเป็นตัวล็อกที่จะทำให้ทำบุญณวันนั้นเนี่ยมันจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น
อันนี้คือเป็นตามศาสตร์ของอาจารย์ถูกไหมฮะแต่ถ้าเกิดศาสตร์ของคุณแมน
ถูกต้องค่ะใช่ค่ะ
ครับ
เก้าเดือนเก้าเราก็ยังเสริมได้
เพราะผมจะเปลี่ยนในทุกวันเลยครับ
เพราะเป็นเรื่องของตัวเลข
สมมติสมมุติว่าพรุ่งนี้รู้สึกว่าความต้องการตรงนี้เปลี่ยนไป
อืม
เราสามารถใช้องค์ประกอบเลขอื่นก็ได้ยกตัวอย่างเช่นวันนี้รู้สึกว่าสมรรถภาพทางเพศไม่ปึงปังเลยก็อยากจะเพิ่มเรื่องนี้เข้าไปก็ใส่แปดกับสามติดกัน
อ่า อืม
แต่พอพรุ่งนี้ไม่เอาละเปลี่ยนดีกว่าในเรื่องเงินดีกว่าก็สามารถเปลี่ยนเป็น double แปดเป็นสองแปดเป็นแปดเก้าเป็นแปดหกได้ก็คือเปลี่ยนได้ทุกวันเลย
ฮะ ฮะ อ่า ฮะ
และก็ในเรื่องของในแต่ละวันถ้าเกิดเราเลือกจุดเวลาที่ดีอย่างเช่นเก้าเดือนเก้าของผมเนี่ยเปลี่ยนได้ก็จะไปเป็นกลุ่มของคนที่ทำธุรกิจออนไลน์เพราะเนี่ยใครที่อยู่ธุรกิจออนไลน์เก้าเดือนเก้าเจอกันคอนเทนต์แน่นเหมือนกัน
คือเป็นหลักของเอ่อไม่ใช่โหราศาสตร์หรือไม่ใช่นะเป็นหลักของตัวเลข
ครับ
ถูกไหมฮะจากการเก็บสถิติ
ครับ ครับ
แล้วก็เอามาประยุกต์ในการเอามานำมาใช้กับตัวเราเอง
ครับผมใช่ครับ
คือเสริมเติมแต่งเข้าไป
ถูกต้องครับประมาณนั้นก็คือเราสามารถหยิบมาใช้ได้ตลอดอย่างเช่นเวลาเราเดินตลอด
ถูกไหมฮะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยทุกนาทีมีคุณค่าหมดเราสามารถหยิบเวลาในการเดินไปเปิดสมุดบัญชีที่ทำให้เงินเข้าตลอดปรับมุกไม่ทันได้
อันนี้เราเปลี่ยนเปลี่ยนได้ถึงเมื่อไหร่
อ่า อันนี้ใช้ได้ยาวๆจนความต้องการของพี่หนุ่มหรือทุกคนเปลี่ยนเราก็สามารถเปลี่ยนไปใช้คอนเทนต์เลขอื่นก็ได้
อ่า
ในมุมที่อยากได้แค่นั้นเองครับ
เอาละคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยถึงเรื่องราวของแปดเดือนแปดกันต่อนะครับเมื่อกี้ปัญหาที่ถามค้างไว้เมื่อคืนนี้นะฮะมีจันทรุปราคา
ค่ะ
เกี่ยวข้องไหมอาจารย์พี่อาจารย์บอกไม่เกี่ยวแต่หลายคนบอกว่ามันเกี่ยวนะนะฮะพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ
ไม่เกี่ยวค่ะ
เอาละฮะกลับมาสู่รายการโหนกระแสนะครับเมื่อกี้นี้คุยค้างไว้นะฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยแปดเดือนแปดเมื่อกี้ตอนที่ผมถามไปเบรกแรกๆเลยอาจารย์
ค่ะ
มีผลไหมฮะกับจันทรุปราคาเมื่อคืนนี้
จริงๆต้องบอกอ่าไม่มีผลเลยแล้วก็ไม่เกี่ยวข้องกันเลยค่ะ
แต่มีคนเข้ามาโยงกันไหมฮะ
จริงๆต้องบอกเจอเยอะบางคนก็ก็บอกอาจารย์ว่าอาจารย์คะมีหลากหลายตำราบอกว่าเอ่อเป็นวันเอ่อเป็นวันวันที่เอ่อเขาห้ามทำเรื่องบุญ
อืม
วันที่แปดเดือนแปดห้ามทำเรื่องบุญเพราะเป็น
เขาบอกเป็นวันราหู
ใช่เป็นวัน
เลขแปดคือเลขของราหู
ถูกต้องค่ะแล้วแล้ววันเนี่ยเป็นวันมฤตยู ห้ามทำบุญเด็ดขาดเราก็เลยบอกกับทุกคนว่าเรียนด้วยความเคารพนะคะมันคงไม่มีที่ไหนแล้วทำบุญได้บาปอ่ะ
อืม
อืม
มันคงไม่หรอกถูกไหม
อันนี้ก็เรื่องจริง ครับ
อืม
โอเคดังนั้นเราเลยบอกว่า สิ่งที่อาจารย์ให้ทุกคนทำเนี่ยในวันที่แปดเดือนแปดคือการหยอดเรื่องบุญนะคะและเป็นการหยอดที่ที่แปดเหรียญนะมันทำง่ายอย่างน้อยเนี่ยทำไปเถอะค่ะหนึ่งได้ความสบายใจถูกไหม
อ่า
ข้อที่สองก็คือทำไปเถอะค่ะเผื่อถ้ามันมีขึ้นมาจริงๆเท่ากับเราก็โชคดี
อืม
ถูกไหมความสบายใจได้แน่นอนนั่นคือหลักของอาจารย์
อืม
จริงๆชอบแนวคิดอาจารย์นะครับเหมือน
ค่ะ
ครับยังไง
กับให้ทุกคนเนี่ยได้ทำบุญกัน
ถูกต้องค่ะ
นะครับอย่างน้อยเนี่ยอย่างละเล็กอย่างละน้อยเนี่ยก็เป็นการได้แบบแสดงถึงจิตใจที่แบบที่ดีด้วยอยากให้ทำตลอดไม่ใช่แค่วันนี้เนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ค่ะจริงๆแล้วคือเรื่องบุญเนี่ยทุกอาจารย์เชื่อว่าเรื่องบุญเป็นถูกเป็นสิ่งที่ถูกปลูกฝังมานานแล้วล่ะถูกไหมกับคนไทยเนี่ยแต่มันมีแค่เป็นวันพิเศษสักหนึ่งวันเท่านั้นเอง
ครับ
อืม
ให้ทุกคนได้เหมือนแบบเออลุกขึ้นมาแล้วก็โอเคเราทำตามนี้เพื่อความสบายใจให้มัน double ไว้คุณความรู้สึกว่า
อืม
ครับ
เออฉันสบายใจเพิ่มขึ้นเท่านั้นเองค่ะ
ผมถามงี้
ค่ะ
ผมคุยกับอาจารย์ตั้งแต่เบรกแรกอะ
ค่ะ
อย่าว่าผมนะผมถามตรงๆนะ
ไม่ว่าค่ะ ถามตรงค่ะ
ผมหยอดไปแล้วแปดเหรียญอะผมจะได้อะไร
ค่ะ พี่อ่าต้องถามคำถามก่อนนะฮะหลังจากหยอดถ้าเกิดพี่ไม่รู้สึกถึงเรื่องบุญเลยพี่ก็พี่ก็พี่ก็
อ้าวผมรู้สึกถึงบุญสิผมทำบุญแปดเหรียญผมจะได้อะไร
อ่างั้นจบละ สิ่งแรกเลยคือความรู้สึกที่ดีก่อน
อืม
มนุษย์เราความรู้สึกที่ดีเนี่ยบางทีมันก็ต้องหาถูกไหมฮะอันเนี้ยความรู้สึกที่ดีเกิดขึ้นเมื่อความรู้สึกที่ดีเกิดขึ้นหลังจากเนี้ยสิ่งต่างๆพุทธคุณสิ่งต่างๆที่เป็นอานิสงส์ต่างๆจะเริ่มเดินมาทำให้ทุกอย่างดีขึ้น
อืม แต่บางคนก็บอกก็เขาไปอ่านแล้วเนี่ยเป็นวันมหาโชคได้โชคได้ลาภได้เงินเขาไปหยอดแล้วแปดเหรียญนั่งรอโชคแล้วแต่ไม่เห็นมาสักที
ค่ะ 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 จริง
ทำไง
ก็ถึงบอกทุกอย่างเนี่ยเราเปรียบเสมือนเรื่องของความโชคดีแต่ความโชคดีนั้นเนี่ยทุกอย่างมันเหมือนความสบายใจมาก่อนไง
ใช่
อืม
ถูกไหมฮะในทุกๆตำราในโลกใบนี้เนี่ยลองดูสิคะหลายๆคนเจอในคำถามแบบเนี้ยอย่างแมนแมนก็ต้องเจอเอ่อซื้อเบอร์ไปแล้วพรุ่งนี้รวยเลยหรือเปล่าแมนเคยเจอไหม
ครับ อืมก็มีเยอะแยะนะครับ
อืมอืม
ถูกต้อง แต่เราจะต้องบอกว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันต้องมาด้วยใจอ่ะมันต้องมาด้วยความรู้สึกที่คุณ
คุณต้องเชื่อก่อน
ที่คุณอยากเชนถูกต้องต้องมีความเชื่อก่อนที่สำคัญคือเราถึงบอกพอทำแล้วความสบายใจเกิดขึ้นสิ่งต่างๆจะตามมาเพราะเราไม่ได้คุณไปทำอะไรที่แบบซื้อทองแท่งมาโยนให้อาจารย์นะอาจารย์จะคาบแล้วคุณจะรวยเลยแบบนี้ไม่ใช่ถูกไหม
โอ้อืม
ถูกไหมฮะมันเป็นการที่แบบอย่างน้อยคือความรู้สึกทางใจดีขึ้นแล้วทุกอย่างก็จะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ
แล้วที่อาจารย์ลงมาเนี่ยอย่างเสริมเนี่ยคือจะเสริมอะไรได้บ้างฮะเสริมให้เรามีกินมีใช้หรืออะไรยังไง
ต้องบอกนี้ค่ะสิ่งแรกเลยคือเสริมในเรื่องของการเงินที่ดี
อืม
นะคะเสริมเรื่องการเงินที่ดีเสริมเรื่องพอเริ่มพอพอหลังจากการเงินดีทุกอย่างมันจะดีตามมาหมด
อืมอืม
นะคะเพราะในยุคปัจจุบันนี้เนี่ยเราจะดูว่าแต่ละคนคือเครียดมากมายเท่าที่เราเจอแมนก็คงต้องเจอคนเครียดมากมายดัง
จริงครับจริงครับ
อืมอืม
นั้นเนี่ย พอทำสิ่งเหล่านี้พอเสริมเรื่องนี้มาแล้วทุกอย่างก็จะดีขึ้น
ครับผมคุณแมนมองยังไงเรื่องนี้เรื่องของคุณเคยเจอไหมแบบว่า
ครับ โอ้ยเจอเยอะแยะครับเป็นเรื่องปกติครับที่
อ่ะถ้าเกิดเปลี่ยนแล้วมันไม่ได้อย่างที่คุณแมนบอกเอาไว้อย่างเงี้ยอ่ะบอกว่าแปดติดกับสองแปดติดกับสามเนี่ยผมจะเปลี่ยนแล้วพลังเซ็กโอ้โหเต็มที่ปรากฏว่าสุดท้ายผมยัง
ครับ อ่า ครับ ครับ
เหมือนเดิมอย่างเงี้ยทำยังไงอ่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็น ตัวเลขเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เป็นองค์ประกอบเพียงส่วนหนึ่งนะครับมันไม่ได้หมายถึงว่าพอเราใช้ปั๊บเนี่ยชีวิตเราจะเปลี่ยนเหมือนกับเราจะไปถึงจุดหมายปลายทางนะครับตัวเลขเนี่ยไม่ได้เป็นประหนึ่งว่ารถแต่ตัวเลขเนี่ยเปรียบประหนึ่งน้ำมันที่เติมให้รถวิ่งได้และใครเป็นคนขับนั่นคือเราครับเราต้องเป็นคนมุ่งไปถึงเป้าหมายนั่นเองฉะนั้นเนี่ยผมถึงบอกว่าให้มองตัวเลขเป็นเรื่องที่สนุก นะครับอย่าไปกดดันอย่าไปเครียดนะครับทำตัวเองให้ดีทุกคนนะครับเวลาที่เปลี่ยนเบอร์หรือเปลี่ยนชีวิตนะผมอ่ะจะต้องบอกเสมออย่างทุกคนจะเข้ามาขอบคุณแบบขอบคุณแมนนะผมจะบอกเสมอว่าไม่ใช่เพราะผมเป็นเพราะว่าคุณนะมีความขยันและมีความอดทนเองมากกว่าถึงมีวันนี้ได้
ณวันนี้เหลือเวลาอีก สองถึงสาม ชั่วโมง
ครับ
นะครับสำหรับอาจารย์แล้วยังไงฮะ ไปทำได้อยู่
ต้อง ต้องบอกทุกคนตอนนี้หลังจากชมรายการคือสามารถทำได้นะคะและทำได้ตลอดอย่างที่บอกเพียงแค่ว่าในช่วงระยะเวลาที่อาจารย์ระบุนั้นหมายความว่ามันเป็นช่วงที่ที่ที่เป็นเคล็ดนะเป็นช่วงที่พีคสุดแต่หลังจากนั้นอานิสงส์ผลบุญต่างๆยังได้นะคะแน่นอน
พีคสุด เอาง่ายๆ ก็ยังได้อยู่นะฮะคือ
ถูกต้องค่ะยังได้อยู่ครับ
จะได้มากได้น้อยก็ยังได้นะฮะวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากนะครับ
ถูกต้องค่ะ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับยินดีครับ
เอาละครับขอบคุณด้วยนะฮะไทริจีน่านะครับผลิตภัณฑ์หลินจือมินกรุงเทพประกันชีวิตนะครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตราโดนัทและบริษัท ที พี ไอ โพลินจำกัดมหาชนครับวันนี้ลาไปก่อนนะฮะอย่าลืมออกไปทำบุญตอนนี้เลยนะฮะได้ถึงเที่ยงคืนนะฮะแปดเหรียญหยอดไปเลยนะครับวันนี้สวัสดีครับ ขอบคุณครับ